สวัสดีครับผมเช้านี้มาทำเมนูปลาดุกต้มแซ่บน้ำปลาร้ายอดมะพร้าวอ่อนนะครับ ตอนนี้เรานำสมุนไพรไปคั่วก่อนนะครับมีข่ามีหัวหอมมีกระเทียมมีใบมะกรูด มีพริกสดครับ คั่วให้หอมก่อนนะครับ คั่วหอมได้ที่แล้ว ใส่ปลาดุกลงไป คั่วเพื่อดับกลิ่นคาวอีกครั้งครับ ตามด้วยน้ำกะทิ สดครับ ให้น้ำกะทิมีกลิ่นหอมก่อนนะครับ ค่อยเติมน้ำเปล่าลงไป กะทิกลิ่นหอมได้ที่แล้วใส่น้ำเปล่าลงไปครับ ใส่เยอะหน่อยนะครับกว่า ปลาดุกจะสุก ตามด้วยยอดมะพร้าวอ่อนและก็มะเขือนะครับ แต่ถ้าใครไม่มียอดมะพร้าวอ่อนก็ใส่แต่มะเขือก็ได้นะครับ เรามาปรุงรสกันครับ ใส่กะปิเคยลงไปครับ รสดีครับ ผงนัวครับ น้ำตาลหวานน้อยหวานมากแล้วแต่คนชอบครับผมหรือไม่ใส่ก็ได้ ตัวทำให้นัว น้ำปลาร้าปรุงสุกครับ ตามด้วยซอสปรุงรสครับผม เราให้ปลาดุกสุกครับ ปลาดุกสุกเรียบร้อยครับ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยได้แล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ปลาดุกต้มแซ่บน้ำปลาร้ายอดมะพร้าวอ่อนครับ หอมน้ำปลาร้าแซ่บๆครับผม